ละครสิงห์สั่งป่าคืนนี้เตรียมตัวให้พร้อมไปบุกรังโจรพร้อมกับพระนางสายโหดหลุยส์ เฮสและพิ้งค์พลอย ปภาวดี ที่วางแผนกันไปสะกดรอยตามพ่อเลี้ยงกับอานัส ฬาพานิชแต่พอไปถึงรังโจรถึงกับช็อกเพราะสภาพที่เห็นมันโรงงานนรก ที่เอาไว้ผลิตยาเสพติดชัดๆค่ะ งานนี้หลุยส์กับพิ้งค์พลอยเลยต้องแอบย่องไปดูลาดเลาพอได้จังหวะก็ลุยเลยค่ะ
ไอ้สิง
การต่อสู้ครั้งนี้ดูจะยากกว่าทุกครั้งเพราะฝั่งพระนางมากันแค่2คน ส่วนคนร้ายล้อมรอบโกดังเลยค่ะ งานนี้หลุยกับพิ้งค์พลอยเลยแยกกันไปบู๊ใครเพลียงพล้ำกว่ากัน อีกฝ่ายก็มาช่วยทันที แต่พิ้งค์พลอยดูจะหนักเพราะเจอโจทย์เก่าโต๊ดอัครรัตน์ comeback อีกครั้ง หลังจากคิดว่าถูกฆ่าตายไปแล้ว กลับมารอบนี้ฝีมือจัดจ้านใครก็ต้านทานยากเชียวค่ะ ติดตามชมความสนุกพร้อมกันหลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ